สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับช่องสามรับสามปัวโลก และในวันนี้นะผมก็จะพามาดู ไฮไลท์ทั้งหมดของผมนะครับ ขอย้ายนะครับ ซึ่งไฮไลท์ของผมเนี่ยก็จะมีค่อนข้างเยอะเลยนะ นี่หนึ่งหนึ่งกับฟอร์ดนะครับ
First blood.
อันนี้ผมแพ้นะเพราะว่าเพราะว่าตัวผมแล้วเขาก็บอกว่ามันติดหัวด้วยนะ เขาทำศพผม หลังจากนั้นก็
First blood.
นั่นแหละครับตามภาพที่เห็น อย่าให้ผมได้โกรธนะฮะ ถ้าผมโกรธขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้
First blood.
เขายิงหัวผม ผมก็ยิงหัวเขานะครับ เลือดเหลือสามสิบแล้วนะ นี่ตาเนี้ยแหละเป็นตาที่ จุด จุดการเอาจริงอ่ะ ได้เริ่มถึงมาถึงแล้ว
First blood.
นี่แหละฮะ การแก้แค้นของผม แล้วก็แค้นของผม ยังไงยังไงยังงั้นยังไง
First blood.
อันนี้ อันนี้มัน อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ร้องครับ และนี่คือช็อตที่ฮาที่สุด เดี๋ยวผมจะให้ดูฉากเต็มเลยแล้วกัน ผมจะให้ดูนะว่าเป็นยังไง ซึ่งฟอร์ดเนี่ย ถ้าถามว่าฟอร์ดเขาเก่งไหมเก่งนะ ค่อนข้างเก่งแน่แหละ ถ้าเก่ง ถ้าไม่เก่งจริงเนี่ยลากหัวผมไม่ได้อยู่แล้วนะ โอเค แล้วลืมนะครับ แล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องเบลนิชาภาพุทธศรีบินเซ่นะครับ ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับ ช็อตนี้เป็นช็อตที่ ค่อนข้างจะระทึกเลยนะฮะ มันระทึกยังไงมันระทึกยังไงรู้ไหมครับ อุ้ยนั่นไงเขาเปิดจุดผมแล้วหลังจากนั้น ยังไงผม วิ่งไว้ยังไงนี่โป่ง
First blood.
ก็แค่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของผม ที่ให้ผมเล่นเก่งขนาดนี้นะแล้วก็ออกก่อนนะ เดี๋ยวถ้าใครที่อยากเล่นกับผมนะเดี๋ยวผมจะให้ดู Uid นะครับ เออสี่สามห้าสองห้าเจ็ดห้าหกหก สี่สามห้าสองห้าเจ็ดห้าหกหกห้านะครับ ก็ตามนี้แหละครับเดี๋ยว คือผมนั้นเล่นมานานมากแล้วนะดูจากเออซีซั่นแล้วผมก็เล่นมาตั้งแต่เนี่ยนะ นานแล้วอันนี้นานแล้วอันนี้ก็นานแล้วอันนี้ก็นานแล้วนี่นานแล้ว คือมันนานตั้งแต่ อันนี้คือความสำเร็จทั้งหมดของผมนะ แล้วก็มีสัญญาราชายิงหัวนะครับ ไปดูต่อ และนี่คือฉากที่ระทึกที่สุดในโลกของโลกของโลก อันนี้ก็จะมี คนอ่า เบอร์หนึ่งเนี่ยคือออโต้นะเบอร์สองผม เบอร์สามก็ฟอร์ดนะครับส่วนเบอร์สี่ก็ ปื้มนะครับ หรือง่ายๆว่านนท์นะครับ ฉากนี้ผมได้บาเลตแล้วนะครับก็ไปต่ออีกฉากหนึ่งนะ ฉากนี้ก็ได้คิว ฉากนี้ไม่ได้คิวดิ ผมกำลังชี้ให้เพื่อนนะครับว่าเขาไปในนู้นหมดแล้ว จังหวะนี้ปื้มก็ยิงไปนะครับฟอร์ดก็เข้าไปสมทบนะครับ เวลาคิวเลยผมก็ไปเก็บของนิดหน่อยนะ ไปเก็บ เออไอ้นี่นะคะไปเก็บไอ้ลูกกระสุนของปืนยิงระเบิดผมแล้วผมก็ วิ่งไปแล้วทีนี้ ผมหันขวาไปนะครับแล้วมันมีคนเนาะ หันขวาไปแล้วมันมีคนผมก็เลย เตรียมไว้ก่อนนะครับ จังหวะนี้ ก็ อันนี้นะก็เอาบาเลตขึ้นมาแล้วก็ยิงหนึ่งนัดแล้วก็หนึ่งนัดโอเค จังหวะนี้ปื้มเขาก็ลาดผมนะครับ ช็อตนี้เป็นช็อตที่ผมไล่จับคนคนหนึ่งเลยนะ ก็คือผมจะบอกว่า ถ้าคนที่เขาดีดไปนะครับแล้ว อย่าไปดีดทางเดียวกันกับเขานะ ก็ต้องหักแล้วต้องหักมานิดนึงอ่ะอย่าให้มันตรงเกินไปแบบออโต้นะ นี่ฮะ
Double kill.
เมื่อกี้ซ้ำศพขอโทษเลย คนที่อยู่ในคลิปนะครับผมขอโทษเลยนะถ้าเห็นผมอ่ะ นี่ก็นี่ครับตั้งไอ้บอทีนี้ด้านหลังก็จะเปิดมานะ นี่ด้านหลังเปิดมาผมวิ่งแบบทีนี้ก็ยิงไอ้บอผม วันนี้ผมก็ แล้วอีกตัวมันวิ่งไปไหนแล้วผมไม่เห็นเลยนะ ผมก็จะวิ่งไปต่อนะ ฝั่งนี้ก็คือไอ้ตัวนี้แหละที่มันวิ่งหนีผมเนี่ยผมก็ชุบปื้มก่อนนะเพราะว่าปื้มเนี่ยจะตายแล้วนะปื้มเนี่ย ผมก็เลยวิ่งเพราะว่าผมอะ ผมเห็นเขาแล้วผมก็จะวิ่งไปนะ เพราะว่าผมรู้ว่าผมอยู่ยังไงผมก็ไม่ไหว วิ่งไปวิ่งไปจังหวะนี้ ก็วิ่งวิ่งวิ่งนะ อ่าหลังจากนั้นก็วิ่งหันกลับไปชุบปื้มนะเพราะว่าปื้มบอกว่าไม่มีคนแล้วผมก็เลยไปนะ แล้วผมมาหันแล้วผมคิดว่าอยู่ในไอ้บอลนั้นผมก็เลยเข้าไปทีไม่เห็น ทีนี้เขาโยนระเบิดมาผมก็เลย ไปนะหลังจากนั้นผมก็นี่ฮะ กด skill แล้วก็ยิง เป็นไง สับจากไอ้บอลคนอื่นก็ยังโดน ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ชนะนะ ชนะได้แบบฉิวเฉียด อีกฉากหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวไปดูก่อนนะ ว่าจะเป็นฉากไหนดี งั้นนี่คือช็อตแรกนะคะที่ผมได้คิวแรก ไม่น่าได้คิวแรกหรอกก็เป็นคิวที่ เพื่อนล้านนะก็คือผมยิงอยู่แล้วเพื่อนก็ล้านนะ แล้วก็ตรงนี้อีก แล้วก็ตรงนี้นะ ตรงนี้เขาวิ่งไปแล้วผมก็ยิง หืมโดนโดนหัวด้วยนะ
Double kill.
เขาน่าจะวิ่งไปทางนั้น เพื่อนเห็นเขาแล้วเพื่อนก็บอกผมว่าผมก็วิ่งไป ทีนี้ก็ไม่รอดครับเพราะว่า ใช้ซองเนาะ เขาใช้ซองอะผมไม่ไหวหรอก แล้วก็ใครที่อยากเล่นกับออโต้นะครับก็ ไอ ดี แอดมาเลยนะเจ็ดเจ็ดห้าหนึ่งห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์สามนะครับ นี่นะ แล้วผมก็จะคัดลอก Uid ทุกคนเลยนะไปแปะไว้นะ ใน บางคนนะบางคนนะบอก แล้วก็ ผมก็จะมาให้ดูนะครับว่า เออดูก่อนนะจะงานมีให้ดูอีกไหม น่าจะไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็ขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดไลค์กด subscribe แล้วก็ฝากกดด้วยนะครับ เอ่อ ส่วนตอนนี้ผมก็ต้องขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรเนี่ยคอมเมนต์ได้เลยนะ แล้วผมจะเปิดคอมเมนต์ให้นะ แล้วอย่าลืมไปกดติดตามช่องเบลนิชาภาพุทธศรีปริ๊นเซ่ ได้นะครับผม ซึ่งคลิปนี้เสียงภาคอาจจะไม่ค่อยดีนะเพราะว่าไม่ได้ใช้ เอ่อหูเพราะว่าไม่ได้ใช้ไมค์นะ ตอนนี้เป็นไมค์สดๆจากอันนี้เป็นไมค์จากโทรศัพท์เลยนะผมก็พากจากโทรศัพท์ ก่อนไปขอยกสเต็ปก่อนก่อนไป
Can you hear me?
ปิดคลิปแล้วครับขอบคุณครับ